เฮ้ยมันเปลี่ยนไปว่ะ มันเปลี่ยนมันกลายเป็นคนขี้อ้อนเฉยเลยอะ
โหล test test ได้ยินมั้ย
ได้ยินครับได้ยิน
เบาปะ
ไม่นะ
เฮ้ย ทำไมมันไม่เบาอ่ะ
ก็ได้ยินชัดอยู่นะก็ไม่ได้ดังอะไรมาก
อ๋อปกติมันดังไหมล่ะ
ปกติดัง
โอเคอันนี้คือเบาแล้วใช่ไหมเบาแต่ได้ยิน
ใช่
แล้วถ้าผมปรับเป็นศูนย์แล้วมันจะไม่ได้ยินแล้วอ่ะดิ
อ่าฮะ
ทำไมดีขนาดนั้นเลยเหรอเก็บเสียงในจ้าโถ
ใช่ใช่เลย นี่คือคนอยู่ๆก็อยากพูดใช่ไหมไอ้นั่นอะ
ฮะ อยากพูดอะไร
อาการอ้อนเนี่ยอยู่ๆก็อยากมาอยู่ๆก็อยากทำใช่ไหม
ไม่รู้เลยอยู่ดีๆมันก็ไปเอง
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
โอเค
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา ดูเจ็บช้ำสาราป่าที่เคย
เสร็จกูแน่ไอ้สัส ว่า
ไปบ่นต่อดีกว่า
ไปฟังบทด้วยได้ไหม
ฮะ
ไปฟังตอนบทด้วยได้ไหม
<laughs> แล้วแต่คุณ
โอเค
อุ้ย โอ้โห โอ้โห ไม่หมดละไม่หมดละ
เอ้าทำไมล่ะ อ่าจะว่า
ไม่หมดแล้ว
ไม่กล้า
ปกติไม่ค่อยบ่นให้ใครฟังไง
อ่ะเดี๋ยวผม ผมจะอยู่ตรงนู้นแล้วกันนะมุมนู้น
โอ้โห ไม่อย่าฟังเลย
อ่ะโอเคได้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 
มีแต่คำหยาบ มีแต่คำหยาบ แน่แน่เนียน
เพิ่มเสียงกันหน่อยดีฟ้า น่าจะสนุก ดังไป
เดี๋ยวไม่ร้องแล้วโอ้ไม่ ไม่หมดแล้วไม่หมดแล้วฮัลโหลคุณเฟิร์สได้ยินเปล่า
ได้ยินได้ยิน
คุณเฟิร์สได้ยินป่ะ
ได้ยินได้ยิน
โอ้ยเสียงโคตรดังโอ้ย โอ้โอ้โอ้ย
เสร็จกูแน่กูส่งไปให้ อ่า ก็ไปไกลเกินไปอ่ะบางทีอ่ะ นี่นี่นี่ นี่นั่นนะ เฮ้ย อ่าก็เป็น ที่ดีเลยทีเดียว ที่เขียวหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวขอดู playlist หน่อยเดี๋ยว ไม่มีไม่มี playlist เลย เอามาจาก user mini lena อ่ะคนนี้อ่ะ โอ้ ยอดยอดเลย ถ้ากูปิดเสียงก่อน ยอดเลย
เฮ้ย
ยอดไปเลย
โอ้ โห หงอโอ้ยย่อย่อย่อ
ยอดเลยคนทำมินิเลน่าด้วย
ฮะ
เปล่าไม่มีอะไร
ฮะ ฮะ
เปล่าเปล่าเปล่า
ฮะ เออไม่เอาไม่อ่อน ใจเย็นร่มๆโอเคไม่เป็นไรครับไม่ฟังก็ได้
ไม่
ใจร่มๆเรา
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยแค่นั่งอ่านจะตัด อวตารเฉย
ครับครับนั่งอ่านก็นั่งอ่านสิครับ ใจร่มๆไว้นะครับ อยากถามมากเลย
ให้ถามอะไรอ่ะ
อาจจะถามว่าพูดอะไรเมื่อกี้เพราะว่าเราไม่ได้ใส่เป็นแบบหูฟัง
อ๋อ ไอ้ผมก็ไม่ได้พูดอะไรนะก็พูดแค่พูดว่ายอดไปเลยคนทำมินิเลน่าแค่นั้นเอง
อ๋อ อ๋อ
ไม่เอาอีกไม่เอาดีกว่า
อะไรคุณจะทำอะไร
เอ้ยไม่เอาหมายถึงกับอย่างเงี้ยเอาหน้าเอาหน้าไว้ใกล้ๆคุณเฟิร์สแบบเนี้ยแล้วจากนั้นคุณเฟิร์สก็ปึ๊บ nice
ไม่ได้ทำบ่อยซะหน่อย
เออ มันคือความหลังจิตใจใต้สำนึกแล้วก็จะไปฟ้องคุณอานนท์อีกแล้ว ความหวั่นไหว
เอาก็คุณท็อปเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนไปแล้วใช่
จงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ
ลองเพลงมีความสุขไอ้สัส
ต้องไม่เสียใจ เพราะเราทำตัว
ลองเพลงมีความสุข
เราเอง
ลองเพลงมีความสุข
กันไหนอ่ะ
อุ้ย
หุยหุยฮ่า
เสียง แบบ เสียงแบบ
เสียงแบบยังไงอะ
ไอ้ช่างมันละ แต่ว่ามันมีครั้งหนึ่งอ่ะที่ผมใช้เสียงแถบพูดกับคุณอานนท์อ่ะตอนนั้นมันคือครอบครัวไม่อยู่บ้านทั้งทั้งวันเลยอ่ะ เลยพูดเสียงแถบตลอดเวลา พอพูดเสียงแถบตลอดเวลาแล้วไงอ่ะ พอพอตกเย็นแล้วมันก็พูดเสียงแถบแบบติดไปเลยอ่ะติดคอไปเลย <laughs> เลยแก้ยากเลยอ่ะ ถ้าพูดนานกว่านี้ผมคงแก้ไม่ได้เลยมั้งอะ
อาจจะต้อง กลับไปพูดเสียงปกติบ้างไงมันจะได้ไม่เป็น
ใช่ไงแต่ว่าตอนนั้นที่คุยกับคุณอานนท์เราใช้เสียงแถบตลอดอะ เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าอะไรก็ช่าง ลืมไปและแต่จำได้แค่เรื่องเดียวคือเราพูดติดปากมาเลย
อ่าฮะ น่าใครมา
เฮ้ยใครมา
เซโนคุ
เพื่อนใครอ่ะเพื่อนคุณเหรอ
น่าจะเพื่อนบาสมั้ง
อ๋อ บาสไม่โย อุ้ย
ไอเราต้องเอาเป็ดไปไปอยู่กับเขาด้วยไหมเนี่ยเป็ดเราอะ
อุ้ย เออคุณก็เป็ดคอยาวดิ
ไม่เอาละ
เขาเป็นแมวแล้วเหรอ
ใช่ออกไปนานแล้วนะ
เขาเป็นแมว เขายังไม่ได้ออกเขาเป็นแมวเขาฝังอยู่ในตัวคุณอ่ะคุณบอกว่าห้ามใครต้องตักคุณยกเว้นแฟนคุณไม่ใช่เหรอ <laughs> ถอยเลย
ไปแล้วครับไปแล้วล่ะ
เฮ้ย
ไอ้กูจะพูดเรื่องนี้ไม่ได้นะ
ฮะ อะไรนะ
กูจะพูดเรื่องนี้ไม่ได้นะ
<laughs> เอ้า เขาเป็นแมงมุมอ่ะแต่เป็นแมงมุมในไมน์คราฟอ่ะ
ไหนอะ
น่าคนที่ชื่ออ่ะอ่าช่างชื่ออะไรอ่ะเราอ่ะไม่มีไมค์ไม่เลย
อ๋อ ชื่ออะไรวะมันอ่านว่าอะไรเซโนคุมั้ง
เซนุคุ
เอาแมงมุมมาทอดกินได้ไหมอยากกินมากเลยอะ
ฮะ เออ โหดร้าย โหดร้ายมากเลยอ่ะคุณฟ้าโหดร้ายมาก
โหดร้ายยังไงอะ
โหดร้ายมากกินแมงมุมได้ไง
โอ้คนอีสานเขาก็กินเขากินแค่บางตัวนั่นแหละ
เออ
แมงมุมอะ
อยากแดง
แล้วกินตั๊กแตนไหมเรา
เฮ้ยเราจะทำตัวเป็นผู้หญิงไม่ได้อะครับเรา
คุณคุณกินตั๊กแตนไหมอะ
อ๋อ เจ็บ อะ
ตั๊กแตน
กิน มากินครับ
อ๋อ
ตบหน้าเด็กสติแป๊บ เนี่ยแมงมุมเดินมาแล้ว
น่าจะพอสำหรับการแกล้งแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ ในครั้งหน้า ขอบคุณครับ